สวัสดีค่ะ วันนี้ Special Wood พามาดูไม้ BUBINGA นะคะ เป็นไม้แผ่นใหญ่แผ่นเดียวแบบไม่ต่อแผ่นค่ะ แผ่นนี้คือคัดพิเศษมาเลยนะคะว่าลายสวยค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นโต๊ะทานข้าวมากๆเลยค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ความหนา หก นิ้ว กว้าง หนึ่ง เมตร เมตรยี่สิบ เมตรสามสิบ เซนติเมตร ความยาว สี่เมตรห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ความ ความกว้างเนี่ย กว้างสุดอยู่ที่เมตรสามสิบนะคะ เป็นฟอร์มธรรมชาติ จะเลือกเป็นตัดตรงก็ได้ หรือเลือกเป็นฟอร์มธรรมชาติ สำหรับทำโต๊ะทานข้าวไม้แผ่นเดียวแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยมากๆค่ะ เป็นไม้ลายที่สวย แล้วก็ทำออกมา คอนเฟิร์มว่าสวยแน่นอนค่ะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นอกจากแผ่นนี้นะคะ ก็ยังมีไม้ BUBINGA อีกหลายแผ่นเลยนะคะ แต่มีไม่มากค่ะ ทุกแผ่นคัดพิเศษมาแล้วนะคะ อยากได้ไม้ลายฟอร์มแบบไหนนะคะ ก็ปรึกษาแอลลี่ได้นะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จอง BUBINGA Wood นะคะ ฟรีขัดเคลือบทำสี ฟรีขาโต๊ะค่ะ ฟรีจัดส่งกรุงเทพปริมณฑล แล้วก็มี warranty ให้ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ